กระรอกกระรอก คอยดูตรงสายไฟนะนะ เขาจะวิ่งมาแล้ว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  ดูกระรอกกระรอก มาแล้วสองเสือไปแล้ว เห่าเฉยๆนะเขาไม่ทำร้าย เพราะว่าเคยมาบ้านเราอยู่ อยู่พื้นดินเขาก็ไปไอ้นี่เฉยๆเขาไม่ทำร้ายกันนะ หมาพันธุ์เนี้ย พุ่นน่าเห็นไอ้เห็ดแต่เพื่อจะเห็ดน้ำเขาเนาะเว้ยเห็นไอ้กระโดดซ่องไอ้กำแพง อ๋ออ๋อ เล่นในนั้นล่ะลูกเล่นในนั้นล่ะ พี่แจ็คไม่เล่นด้วยหนูก็เล่นคนเดียวเลย เสียงรถนักเรียนแพ้ว ไอ้แจ็คมันนั่งแล้วนะ แจ็ค แจ็คหันหน้ามาแจ็ค หนาวหนาว ยอดกล้วยเฉาแล้ว ใบกรอบเนาะอืมมันหนาวที่ละ เดี๋ยวให้มันหนาวอีกกว่านี้สักหน่อย จะได้ตัดใบไปไว้ใช้งาน เอาไปไว้เฮ็ดไอ้ ห่อหมก แดดออกก็จริงแต่ว่าหนาวหนาวเลยนะ ผักเริ่มตายแล้ว ตายเป็นบางกระถางแล้ว หน่อกล้วยขึ้นสองหน่อนะ ก็สิเอาต้นน้อยๆมันนี่เข้าบ้านทีเนี้ยเอาเข้าไปเลี้ยงในไฟเนาะ เหมือนต้นใหญ่นี่เอาเลี้ยงในไฟนะแล้วที่เอานี่เอาออกมาไว้ข้างนอก แต่ทีนี้จะเอาลูกมันไปไว้ข้างในทีเนี้ย อันนี้ก็ปล่อยข้างนอกถ้าเกิดมันตายก็ว่ากันไป แต่หน่อเขาต้องเอาเข้าบ้านแล้ว ไม่ตายก็แล้วไปถ้าตายก็จะได้แบบ มีลูกมันไว้ไงเนาะ มีหน่อมันไว้ ไปไม่จอดไปเร็ว